คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรักนะครับโอ้วันนี้คึกคักกันหน่อยเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ครับกลิ่นอายของความรักอบอวล ทั่วห้องหรือว่าทั่วบริเวณชีวิตของพวกเรากันหรือยังครับความรักเป็นสิ่งที่งดงามนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้มีความสุขครับเพราะฉะนั้นพอดแคสต์คาทอลิกในช่วงเดือนนี้นะครับจึงขอนำเสนอในธีมที่ว่าเพลงรักที่จมลงไปในท้องทะเลแห่งความทรงจำนะครับยังไงกันครับก็คือว่าหลังจากในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับในตอนหนึ่งของเรื่องราวอุเชนีก็ได้นำบทเพลงอุเชนีนี่แหละครับมาเปิดในรายการนะครับหลายท่านบอกโอ้เพลงไม่เคยได้ยินเลยเพราะจังอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมีเพลงที่ไม่เคยได้ยินแล้วก็มีความไพเราะเนี่ยเยอะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้จัดให้เต็มๆเลยครับเอาเพลงรักมาเปิดครับแต่ว่าในความหมายที่จมลงไปในท้องทะเลแห่งความทรงจำก็คือว่าแหมมันเป็นเพลงรักที่บางทีแบบเราไม่เคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยได้ยินแล้วลืมไปแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเพลงดังอะไรแต่ว่า ทุกเพลงครับมีความทรงจำอยู่ในนั้นนะครับอาจจะเป็นความทรงจำของผมในวันนี้แต่อาจจะเป็นความทรงจำของท่านผู้ฟังก็ได้ในวันข้างหน้าครับวันนี้จึงนำเสนอเรื่องราวนะครับใน อี พี ที่ห้าสิบสามครับในตอนที่ชื่อว่าสำเนียงลมคุณเคยสัมผัสไหมสำเนียงลมเป็นชื่อเพลงบทเพลงหนึ่งครับที่คุณพ่อสุทธิปุงครนันท์ได้ทำทำนองขึ้นมาครับแล้วก็ได้แต่งในข้อที่หนึ่งหลังจากนั้นคุณพ่อสุทธประมวลพร้อมนะครับในวันนั้นก็ได้แต่งเพิ่มในข้อที่สองแล้วก็บทเพลงก็บอกเล่าเรื่องราวของมันด้วยท่วงทำนองที่ไพเราะซาบซึ้งนะครับที่สุดก็ถูกนำไปทำดนตรีให้มีความละเมียดชัดเจนนะครับใส่เสียงกระดิ่งลมกระดิ่งที่แขวนอยู่แล้วถูกสายลมพัดไปมาแล้วก็มีเรื่องราวคำที่ไพเราะนะครับหลังจากนั้นครับตัวเพลงก็มีชีวิตด้วยการถูกเติมข้อสามเข้าไปนะครับ สำเนียงลมฟังแค่ชื่อเพลงก็โอ้ดูมีนัยยะอะไรบางอย่างซุกซ่อนไว้อยู่ครับต้องไปฟังเพลงกันก่อนและเดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับลองฟังเพลงกันครับสำเนียงลมครับ
ลมเอ่ยพริ้วมาแต่ไหนปานพัด วูบไป หิวไม้ไว้เอง เริ่มด้วยรักแสนอิ่มเอมโปรยควันปลื้มเปรมอุ่นในขวัญเจ้า อบอวนหอมมีบรรเทารอยรักรุมเรา รักเราดังกับลม วันก่อนลืมคิดจะชื่นชม ลมรักโปรยล้นล้นหายทิ้งขว้าง จดจำแล้วมีเจือจางลมรัก แรมร้างห่างใจเหลือคม จดจำเสียงสำเนียงลมวันนี้จะชื่นชมแม้ลมจะจากไป วันก่อนลืมคิดจะชื่นชม ลมรักโปรยล้นล้นหายทิ้งขว้าง จดจำแล้วมีเจือจางลมรัก แรมร้างห่างใจเหลือคม จดจำเสียงสำเนียงลมวันนี้จะชื่นชมแม้ลมจะจากไป ลมเอ่ยฉันเคยหลับไหล เหมือนไม่มีใจ ปล่อยลมไหล ล่วง ปล่อยให้พริ้ว เหมือนลมลวงความรักช่างกลวงจุดหมายว่างเปล่า เจ้าลมเอ๋ยมีบ้านเบาคงพัด ลูกเราเข้าใจไม่หมดแรง เจ้าลมเอ๋ยมีบ้านเบาคงพัด ลูกเรา เข้าใจ ไม่หมด แรง
เป็นยังไงกันบ้างครับแหมบทเพลงทำให้เราเคลิบเคลิ้มไปกับเรื่องราวนะครับฟังดูก็เหมือนเป็นเพลงรักฟังดูก็เอ๊ะเราจะตีความไปยังไงดีนะครับเพราะว่าเราเคยได้ยินเสียงลมไหมล่ะครับผมเชื่อว่าเราคงได้ยินเสียงลมนะครับในบางทีเสียงลมมันก็เหมือนกับเสียงพายุเสียงอะไรต่างๆใช่ไหมครับบางทีเสียงลมมันไม่ได้เป็นเสียงที่แบบน่าฟังบางทีน่ากลัวด้วยซ้ำไปแต่ว่าพอเจอคำว่าสำเนียงเข้าไปเนี่ยเอ๊ะเราก็อยากจะรู้ว่าที่สุดแล้วเนี่ยสายลมมันมีสำเนียงไพเราะอย่างไร โอ้คุณเข้าใจผิดครับจริงๆแล้วสำเนียงลมสำเนียงคือชื่อคนนะครับแล้วก็เรื่องราวของผู้แต่งเนี่ยแต่งบทเพลงนี้ให้กับคุณสำเนียงเขาชื่อสำเนียงครับคุณสำเนียงเป็นใครครับคุณสำเนียงเป็นคนที่เป็นช่างอู่ซ่อมรถแล้วก็ วันหนึ่งก็ถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับคุณพ่อที่แต่งเพลงเนี่ยเขาก็รู้สึกผูกพันแล้วก็นึกถึงวันเวลาที่มีประสบการณ์ที่ดีต่อกันนะครับทุกครั้งที่มีลมพัดผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็นึกถึงคุณสำเนียงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วลมเนี่ยในความหมายในความเชื่อของคาทอลิกเนี่ยนะครับอาจจะหมายถึงโซลก็ได้นะครับก็คือวิญญาณจิตวิญญาณสปิริตอะไรต่างๆนะครับแต่พอฟังเพลงนี้ครับผม นึกถึงคุณยายนะครับเพราะว่าก็สืบเนื่องมาจากงานประกาศรางวัลวรรณกรรมวรรณศิลป์อุเชนีแหละครับผมก็นั่งอยู่ในงานแล้วก็ได้ฟังบทกลอนของ นักเรียนน้องศิรินยานันท์จันรุ่งเนี่ยนะครับเขาได้รางวัลที่หนึ่งเขาก็อ่านบทกลอนครับบทกลอนของเขาเป็นชื่อบทกลอนในห้วงคำหนึ่งแล้วบทกลอนนี้ก็เปิดฉากมาด้วยคำบอกว่าไม้โยกไม้โยกช้าๆริมหน้าต่าง เสื้อตัวบางของคุณยายก็ใส่ไว้ม้วนใบพลูทางปูนป้ายสบายใจ หอมกลิ่นใบชื่นปากฉ่ำทุกคำเคี้ยวผมรู้สึกว่าน้องกำลังพรรณนาถึงฉากชีวิตของยายคนหนึ่งนะครับที่ใช้ชีวิตกินหมากอะไรต่างๆนะครับแล้วก็แต่ข้อน่าสังเกตครับน้องเล่นกับคำสัมผัสที่มีอักขระมีถ้อยคำที่แปลกๆนะครับลองดูต่อไปครับทอดสายตามองไกลไปเบื้องล่างนอกหน้าต่างครึ้มขจีด้วยสีเขียวแซมสายหมอกดอกไม้ปลายกีบเรียวเสียงกูเกลียวหลานตัวน้อยวิ่งเล่นกัน มันทำให้ผมนึกถึงภาพชีวิตของนอนใบเด็กที่เราเป็นหลานสองคนของยายนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ว่างนะครับคนที่เลี้ยงเราก็คือยายนี่แหละครับยายก็สอนทุกอย่างนะครับอยู่กับเราเราพบรูปที่ยายเนี่ยอุ้มเราไว้ที่แขนคนหนึ่งจูงคนหนึ่งพาไปโรงเรียนนะครับเวลามีปัญหาที่โรงเรียนคุณยายก็ตามมาเคลียร์ปัญหาของผมไม่ได้เป็นปัญหาหนักนะครับแบบเด็กเรียบร้อยนะครับปัญหาก็เช่นว่าบางทีใช้ชีวิตไม่เป็นนะครับรองเท้าเปอะเสื้อผ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็ใช้ชีวิตนะครับยายก็ตามมาดูนะครับพาไปหาหมอที่สุขศาลามั่งในวันที่โดนสุนัขกัดเนี่ยนะครับเราก็ตกใจร้องไห้โหวกเวกแล้วก็โดนกัดเรื่อยๆนะครับคุณยายเองก็มาช่วยเหลือนะครับหรือบางทีบางวันเราทำไม่ถูกทำเสียงดังในบ้านหรือบางทีคุณยายอยากจะสอนเราคุณยายก็มีวิถีชีวิตควบคู่ไปกับเราเราก็จดจำช่วงเวลาที่บางทีอาจจะบอกว่าประทับใจไม่ได้เพราะว่าคำว่าประทับใจมันไม่พอกับความรู้สึกตรงนั้นนะครับในบทกลอนของน้องคนนี้นะครับก็ยังพูดถึงคุณยายอีกนะครับในบางตอนที่บอกว่าสั่งหลานเลิกเล่นมากินข้าวและบ่นยาวเมื่อเห็นเหม็นตัวเหนอะคุณยายไล่ไปพางล้างดินเลอะก่อนตามไปเช็ดรอยเปอะดวงหน้าน้อยยายหน้าบึ้งมองแก้มอิ่มและยิ้มแย้มกอดหอมแก้มหนึ่งฟอดกอดอีกหน่อยหลานหัวเราะเกาะบ่าทำตาลอยลูกสาวคอยเรียกกินข้าวอย่าไปนานคือบางทีฉากชีวิตเนี่ยครับ เรานึกภาพออกได้หมดเลยเพราะเรามีความทรงจำถึงสิ่งที่เกิดขึ้นครับยายผมเสียชีวิตไปน่าจะนานแล้วนะครับก็ต้องมี หกเจ็ด ปีเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ความทรงจำนี้ยังอยู่ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังมีความทรงจำกับบทเพลง อะไรบ้างไหม เวลาที่มีสายลมปะทะร่างกายเคยนึกถึงใครบางคนที่เคยอยู่กับเราและจากเราไปไหมครับต้องมีเพลงบางเพลงครับที่ยังอยู่ในความทรงจำของเราเป็นเพลงรักที่ไม่ได้บอกว่ารักฟูมฟายแต่เป็นความรักความผูกพันระหว่างกันและกันครับพระคัมภีร์ได้บอกเล่าเรื่องราวของสายลมไว้ว่าคุณไม่รู้หรอกว่าสายลมมันจะพัดพาในทิศทางใดคุณจึงไม่สามารถเข้าใจผลงานของพระเจ้าได้ที่พระองค์ได้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างครับอันนี้จากหนังสือปัญญาจารย์บทที่สิบเอ็ดข้อห้านะครับสัปดาห์หน้าครับมาฟังเพลงเพราะๆกันใหม่นะครับเพราะยังมีเพลงอีกหลายหลายบทครับที่จมลงไปในท้องทะเลแห่งความทรงจำเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ